ปลบนี่ปลบปลบ
ไอ้ไรก็ว่า
ปลบปลบนี่ปลบปลบ มันว่าปลื้อก็ในพูน
มันว่าบุรีก็ไม่ถูก
โรจันกว้างความใจปี้กับตูมูไปเลยเลย ใส่แต่ไม่สูบบุหรี่อะรถตกลางเพลง เหตุตึงลูกเจ้าที่ได้พวกว่าลังไปอยู่ในแดงกล้องในปราบ
ลูกเจ้าอยู่ประเทศอิสตีเลียครับ
ทิศตีเรียนอาแต่ปรีดื้อ ก็ว่าประเทศฮอตจะเลีย
ปลปลาปลดเปล่งเลียน ปลนปลาปลดไม่เป็นปลาปลด ปลำปลดต้องปลีปลีปลานปิดปลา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 ต้องปลีปลีปลานไปปลานปลดปลปลาปลาปลาปลดปลาปลีปลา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 ปลีปลาปลาปลาปลดปลาปลาปลาไม่ปลีปังปลีปลีปลาเป็นปลาปลด ไอ้ไรปลดปลีเปรตปลาได้เลย ศิษย์ทั้งสามคนนี้ก็ลำบากยากจนเงินทอง มาอยู่ในวัดก็ได้ผึ่งข้าวก้นบาตรหลวงตาจากชาวบ้านที่เขาได้ให้บริจาคทานนะ ซึ่งนายปราบนายดิก นายดิกที่ไปไหนหลายวันเห็นไม่มาวัด ไปอยู่ไหนหลายวันนายดิกเห็นไม่ค่อยมาวัดปล้มปลิดปลาปล้มปลาปล้มปลัด ไอ้ไรก็ว่าปล้มปลิดปลาปล้มปลาปล้มปลัด ไปวิดปลาดักกัดอยู่แค่น้อย
ว่าติดยาก็ปาไปบำบัด
อ๋อ ฟังไม่โตกจ้างเลย เลิกแล้วยังลูกยาเสพติดเลิกแล้วปรับปลบนี่ปรับปลบ
ไอ้ไรก็ว่า
ปรับปลบนี่ปรับปลบ มันว่าปลื้อก็ในพูน
มันว่าบุรีก็ไม่ถูก
โรจันกว้างความใจปี้กับตูมูไปเลยเลย ใส่แต่ไม่สูบบุหรี่อะรถตกลางเพลง ใส่ก็รถตกลางเพลงไอ้ไรวะ
ว่ามันจุดออกปากเอง
อ๋อ สมควรมันปากยาวว่ามวนยา ซึ่งนายปราบตำไรเตรียมอยู่
ใต้วิดีโออยู่กับพี่ไก่นุ่ยก็ ตอนยิดไปจัดที่มันจุตำ ตึ้ง บัวเจ้าก้นวิดีโอไก่นุ่ยครับบวชเนี่ยผมบวชกันละ หรือจี้ช่วยบวชให้ผมได้ไหม
พอที่ได้หมดแต่ถ้าสดชื่น
ว้าว ท่านจะมาคุณไล่วอนนะ ร้อยหรือที่กัน
บวชว่าหรือจีนาป้อมนะ
ดีแล้วลูกเป็นญาติกับพระศาสนาทางออกที่ดีเราบวชแล้วตั้งใจตั้งอยู่ในวินัยตั้งมั่นอยู่ในความดี
ก็แหละ มึงว่ากูบวชมีอุ่นไหม
เรามีหุ่นว่าตั้งหนเลยมึง ปลามูกโวงกะปี้และนอกจากลงดุดเตียนปาน
มึงอย่าดูโทษเลย คนเราไม่ใช่อยู่ที่ชวดเราปลามันอยู่ที่ปฏิบัติชวดดังปล้อกันไม่รู้จักพ่อมันตีบวชตำไร
ในลองตรวจเลยเต้
พี่นอนหลับปลาปลอมๆกัน
พุทธัน
พุทธัน
ปัจจุบันตัน
วัดวันตัน
อภิวาเทมิ
อภิวาเทมิ
ทำมัน
เกี้ยวเปล่าเว้ย
เกี้ยวเปล่าแม่มึงเลย
เห็นว่าทำมัน
ทำมันเจ้าละนั่นก็เจ้ามี
ทำมันเจ้าละนั่นก็จะมี
ฉันคัน
ฉันคันกับเขาเลยเตอ
เราเป็นไอ้ไฟแล้วกูลำคาญ
เพื่อนายดิกเริ่มที่ปลาปล้มปลากรอด ปลาปล้มปลายปลอดเป็นปลาปลานี่ลักมิดไปหลับไล่ปลาไปต่ำปลูปลาไปปลอบ
ไปเลยก็ว่า
ว่ามันในบวชเป็นปลาเพื่อเวลามันจักติดเวลาตายก็ได้ตำรูปได้กรอบ
โอ้เรื่องกรอบเลยดูถ้ามึงเป็นปลาสักทิศปากยาวเลือกกรอบเนาะ หน้าไม่กลับนั่น คนปลอบปลบปลาปล้ำปล้ำปลาปล้ำเลิกเลิกไม่ไป
ยาก
นายดิกทัตตาจะบวชลูกครับ ถ้าบวชด้วยทัตตาพอก็ยินดี นะ ศีลห้าข้อของพระพุทธเจ้านายดิกรู้ไหมว่าได้แก่อะไรบ้างข้อหนึ่งว่าเพื่อ
ปลามปลาพลัด
ห้ามนำกล้อง
ไปเลย
ห้ามปลาพลัด
โอ้ มันว่างามกาตัด อาจารย์กว้างจะไปแปลเอง
ข้อสอง
ปลามปลักลับ
ข้อสองว่าเพื่อก็
ปลามปลักลับ
ห้ามปรับปรับ
ห้ามลักทรัพย์
ข้อสาม
ปลามปลิ้นปลุกเล็บปลุกเล่น
ไอ้ไรก็ว่า
ห้ามไปดัดเครื่องลื่น
กำไดรุ่นและสิ้นข้อสาม ห้ามปิดลูกเมีย